สวัสดีตอนเช้าที่กอเซโลครับพอดีเช้านี้มีหมอกผมก็เลยอยากให้นักท่องเที่ยวได้ถอนคำพูดที่เมื่อวานได้พูดไว้นะครับผม ครับผมตอนนี้ผมกำลังพานักท่องเที่ยวไปกอเซโลนะครับ หลายคนกำลังคาดหวังในความสวยงามเดี๋ยวเรามาคุยกับนักท่องเที่ยวว่า เขาจะได้เจอกับอะไรนะครับผมมาเลยครับ
โอ
ไงบ้างครับผม
้ยตรงปกมากเลยค่ะ ชวนกันมาเยอะๆนะคะ กอเซโลในแบบฉบับของพี่
หมอกค่ะอย่าชมหมอกค่ะ
ไม่ได้อยากชมฝน
ใช่ค่ะ เราจะชมหมอกนะคะพรุ่งนี้เช้าค่ะ No comment
สนุกสนานค่ะเพนเมืองมากันเยอะๆนะคะ
ครับผมไกด์บอลครับตอนนี้ผมอยู่ที่กอเซโลพานักท่องเที่ยวมาเที่ยว6ท่านด้วยกันตอนนี้กำลังทำหมูกระทะทานกันอยู่เราเดินไปดูกันครับไป
อะไรนะ ทำอะไรนะ มันตกเลย เก็บใส่นี่นี่เฉยเลย
เอาครับพี่ไก่พี่เหมียงทุกท่านครับ
ฮัลโหล
นี่ครับนักท่องเที่ยวกำลัง
กินด้วยกัน
ถือเป็นการแคมปิ้งบนกอเซโลนะครับนี่คือหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่ทุกคนเคยกินมาเลยนะครับเพราะกว่าจะมาได้นะครับผมกว่าจะมาถึงณจุดนี้นะครับผม
ไม่ใช่เล่นเลยค่ะ กี่ชั่วโมงที่นั่งมา
ไม่ลำบากเลยนะคะวิ
ไม่ลำบากเลยค่ะวิ
นะ บรรยากาศฟินไหมครับ
ฟินมา
ฟิ น
อ๋อครับผม
ก
นี่แหละครับผมแคมปิ้งบนกอเซโลครับ
เชิญนะคะ ขนาดยายยังขึ้นมาได้
สวัสดีตอนเช้าที่กอเซโลครับพอดีเช้านี้มีหมอกผมก็เลยอยากให้นักท่องเที่ยวได้ถอนคำพูดที่เมื่อวานได้พูดไว้นะครับผม
มีบอก มาทำสวยค่ะ
เหมียงครับ เมื่อวานหาว่าภาพไม่ตรงปก ช่วยถอนคำพูดนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียชื่อไกด์บอลนะครับและหัวหน้าทริปพี่ปิ๊กที่มาครั้งที่2ผม หมอกเป็นไงบ้าง
สวยค่ะสวยค่ะดูหมอกสิเต็มไปหมดเลย
นี่คือกอเซโลที่แท้ทรู มาแล้วจะต้องเจอหมอก พี่ไผ่ครับ เช้านี้พี่เตรียมพร้อมหรือยังที่จะถ่ายกับทะเลหมอกนะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าหน้านี้ไม่พร้อมก็ไม่มีใครพร้อม
อันนี้มาธีมนี้นะครับขาวฟ้า
ใช่ค่ะ
ชูความโดดเด่นด้วยเสื้อ
นี่ไงลีมันมาอยู่ในกล่องไอ้กิ๊ก อาจจะถือหน่อย
อ๋อ นี่คือพ็อปเสริมนะครับ
แผนกเป่าลูกโป่งมาแล้วครับ
พี่ไก่คนเดิมของเรา
เส้นทางสู่กลอเซโลไม่มีถนนดี มีแต่ถนนดิน ไม่มีที่พัก มีแต่พื้นที่กางเต็นท์ ไม่มีไฟฟ้า มีแต่ไฟฉาย ไม่มีห้องน้ำในตัว มีแต่ห้องน้ำรวม ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีแต่ความสนุกสนาน ที่กลอเซโลแห่งนี้ ค่ำคืนมีทะเลดาว เช้ามามีทะเลหมอก
โอเคครับ เช้านี้เราต้องอำลาจากแคมป์นี้แล้ว เดี๋ยวเก็บของเรียบร้อย โอเคครับทุกคน
โอเค
ตอนนี้กำลังลงจากกอเซโลครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปเมื่อวานที่ตอนที่เราขึ้นมาแป๊บหนึ่ง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตัดกลับมาที่ภาพขาลงวันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับขาลงวันนี้เรา
สบายสบายสบาย
ไม่ลำบากเหมือนเมื่อวานแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วทริปนี้ก็จบลงอย่างสวยงามครับ
โอ้โหหุ่นไม่เกี่ยงครับ
ต่อไปเรามาชมรุ่นใหญ่ครับผม
มาแม่ โอ้ยเขาหมดเพลงแล้วเขาหมดเพลงเรา เราลาเมืองไทย
เด็กกินได้เด็กกินได้
มาเตชิโม